เชื่อว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงงงเป็นไก่ตาแตกเลยครับ และก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงให้ความสนใจอยากได้ตัววาลเวกฮอร์สกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรแห่งค่ายเบซิกตัสมาร่วมทีม ทั้งๆที่โลกลูกหนังยุคปัจจุบันมีดาวยิงชื่อดังมากมายอีกหลายคน ซึ่งสโมสรระดับปีศาจแดงเนี่ยก็สามารถใช้ดีกรีความยิ่งใหญ่การมีชื่อเสียงไปตามจีบมาได้ไม่ยาก แต่เชื่อว่าปีศาจแดงครับต้องมีเหตุผลอยู่แล้วว่าทำไมพวกเขาถึงอยากได้ตัวเวกฮอร์สมาร่วมทีม ผู้เคยผ่านการค้าแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเบอร์ลี่มาแล้ว ดังนั้นครับวันนี้ขอบสนาม INSIDE จะพาไปวิเคราะห์กันว่าสาเหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมนำหัวหอกวัย สามสิบ ปี มาลาดตาข่ายทดแทนคริสเตียโน Ronaldo ที่แยกทางกันไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเป็นเพราะอะไรหนึ่งเลยครับ ฟอร์มเวกฮอร์สกำลังร้อนแรงเกินห้ามใจ ชื่อเสียงของเวกฮอร์สเนี่ยอาจจะไม่ได้โด่งดังเป็นพลุแตกมากนัก แต่ว่าหลังจากที่เขาเป็นคนยิง สอง ประตูให้กับเนเธอร์แลนด์ในเกมไล่ตามตีเสมออาร์เจนตินา สองต่อ สอง แบบดราม่าในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งที่เขาโด่งดังนะครับเป็นเพราะว่าโดน Messi เนี่ยด่าว่าไอ้โง่ในช่วงให้สัมภาษณ์หลังจบเกม นั่นทำให้ชื่อเสียงของเวกฮอร์สเนี่ยเริ่มกระฉ่อนมากขึ้นกว่าเดิม แต่ถึงแม้ว่าชื่อเสียงของเวกฮอร์สจะออกไปในทิศทางลบนะครับกับพฤติกรรมที่ทำให้ Messi หัวร้อนเนี่ยแต่ไม่ได้ทำให้ผลงานของเวกฮอร์สเนี่ยตกลงไปแต่อย่างใด เพราะว่าการย้ายทีมไปอยู่กับเบซิกตัสแบบยืมตัวนะครับณตอนนี้ชั่วโมงนี้เวกฮอร์สกำลัง peak แบบสุดขีด โดย สิบหก นัดที่เขาลงเล่นในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเขาระเบิดฟอร์มด้วยการยิงไปแล้ว แปด ประตูพร้อมทำอีก สี่ แอสซิสต์ครับจึงไม่แปลกใจเลยที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยอยากจะได้ตัวมาร่วมทีม จริงอยู่ที่ว่าตัวเลขการทำประตูของเวกฮอร์สเนี่ยช่างแตกต่างสมัยที่เขาอยู่กับเบอร์ลี่เลยครับเพราะว่าตอนอยู่กับเบอร์ลี่เนี่ย ยี่สิบ นัดเวกฮอร์สยิงไปเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้น พร้อมทำอีก สาม แอสซิสต์ซึ่งมันแตกต่างกับเบซิกตัสโดยสิ้นเชิง แต่ว่าองค์ประกอบตอนที่เขาอยู่กับเบอร์ลี่เนี่ยมันถือว่าย่ำแย่ครับชนะใครก็ยากเย็นแถมเบอร์ลี่เนี่ยยังต้องตกชั้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเรียบร้อย ซึ่งหลังจากเวกฮอร์สครับได้กลับไปอยู่กับทีมชั้นนำไปอยู่กับเบซิกตัสก็งัดฟอร์มเก่งกลับมาอีกหนึ่งครั้งทันที ย้อนกลับไปสมัยที่เขาเนี่ยเคยเล่นอยู่กับวอล์ฟบวกนะครับก็เคยซัลโวแตะระดับ ยี่สิบ ประตูมาแล้วในหนึ่งซีซั่นของบุนเดสลีกาเยอรมัน ดังนั้นเวกฮอร์สครับเป็นคนบ้านเดียวกันกับเอริกเทนฮากจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงให้ความสนใจอยากได้ตัวนักเตะรายนี้มาลาดตาข่าย สอง ครับการวิ่งและการ pressing คือจุดเด่นของเวกฮอร์สเทนฮากเนี่ยมักพูดถึงการเปลี่ยนแปลงให้กับแมนยูไนเต็ดอย่างเสมอ โดยเฉพาะเรื่องของการต้องวิ่งเยอะขึ้นไล่ pressing ให้มันดุดันมากกว่าเดิมจำกันได้ไหมครับว่าในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นปีศาจแดงเคยแพ้ไบรตันและก็พ่ายให้กับเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อสี่แบบช็อกโลก ในวันต่อมาเนี่ยเทนฮากครับเคยสั่งลงโทษลูกทีมด้วยการให้วิ่งเป็นระยะ สามจุดแปด กิโลเมตร ซึ่งเทนฮากเองเนี่ยก็ร่วมวิ่งด้วยครับเพราะว่ามันเป็นระยะทางที่นักเตะปีศาจแดงเนี่ยวิ่งน้อยกว่าเบรนท์ฟอร์ดซึ่งตอนมี Ronaldo อยู่ในทีมเนี่ยอัตราค่าเฉลี่ยในการวิ่งของ Ronaldo เนี่ยไม่ได้สูงมากนักครับแต่มันช่างแตกต่างกับเวกฮอร์สโดยสิ้นเชิง โดยสมัยที่เวกฮอร์สเคยเล่นอยู่กับเบอร์ลี่นะครับมีค่าเฉลี่ยในการวิ่งต่อเกมเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดหกเก้า กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในอันดับ ยี่สิบสี่ ของลีกนะครับวัดจากผู้เล่นที่ลงสนามมากกว่า หกร้อยแปดสิบ นาทีขึ้นไป นอกจากนี้ครับเวกฮอร์สครับยังมีสถิติวิ่งไล่ pressing ต่อเกมนะครับอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ด ครั้ง นับว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของลีกในฐานะกองหน้า ดังนั้นครับกองหน้าสไตล์แบบนี้เขาเองไม่ได้แค่รอเพื่อน แม้ว่าไม่ได้มี speed ที่มันรวดเร็ว แต่ว่าความขยันทั้งเรื่องของการ pressing และการวิ่งเนี่ยแหละครับเป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจสำหรับเทนฮากยิ่งนัก สาม ครับความสูงของเวกฮอร์สมีประโยชน์อย่างยิ่ง เจ้าของความสูง หกฟุต หก นิ้ว พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาเองสามารถชนะลูกกลางอากาศได้หลายครั้ง เป็นตัวพักบอลชั้นเลิศคอยจ่ายบอลออกซ้ายออกขวากับเพื่อนๆ รวมถึงยังเป็นคนที่สามารถวิ่ง overlap คอยสอดรับบอลจากพวกริมเส้นได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งแน่นอนครับด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับจะช่วยเพิ่มความอันตรายในลูก set piece ให้กับปีศาจแดงเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาครับปีศาจแดงขาดพิษสงตรงจุดนี้ไปเยอะ โดยซีซั่นนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งทำประตูจากลูก set piece ได้เพียงแค่ สี่ ลูกเท่านั้น ซึ่งมากกว่าเอเวอร์ตันเพียงแค่ทีมเดียวครับ โดยน้อยกว่าฟูลแลมเกือบครึ่งต่อครึ่ง แน่นอนครับ การได้เวกฮอร์สเข้ามาร่วมทีม มันก็ไม่ได้แย่อะไรเลยครับ เผลอๆเนี่ยจะช่วยทำให้ทีมเนี่ยมีมิติในการเล่นลูกกลางอากาศมากขึ้นด้วย เขาอาจจะเป็นนักเตะที่แฟนบอลปีศาจแดงไม่อยากได้ แต่ถ้าเทนฮากเล็งเห็นแล้วว่านักเตะรายนี้มีคุณภาพดีจริง ก็เชื่อว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมเนี่ยได้ไม่มากก็น้อยครับ และนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เวกฮอร์สมาร่วมทีมจริงๆในช่วงตลาดมกราคมนี้ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ